Traffic Channel ทีวีออนไลน์
อะไรเนี่ย โอ้อันนี้มันเมียนอะไร
ยายนะต้องมือฟองนะ
เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวุฒิชัย ภัคกมล ผู้อำนวยการมูลนิธิจราจรภาคสาม ได้เป็นตัวแทนมูลนิธิเพื่อคนพิการ นำพี่น้องอาสาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกันบริจาคมอบรถเข็นวิลแชร์ และข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับผู้พิการที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกระโดน หมู่เก้า ตำบลไพศาล อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวนสองราย รายละหนึ่งชุด รายที่หนึ่ง เด็กหญิงณัฐิตาเสริมซื่อ รายที่สอง เด็กชายณัฐพัฒน์บุญมาก โดยมีท่านบุญเหลือสมเย็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า นางวันเพ็ญบุญรอดรำ นางฤทัยพรบุญมาก บริบาลตำบลไพศาล พร้อมด้วยทีมอสม ผู้ประสานงานขอมายังมูลนิธิ ฝ่ายบริหารศูนย์จึงดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ดังกล่าว โดยได้รับความเมตตาจากมูลนิธิเพื่อคนพิการมอบให้ ทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ
Traffic Channel ทีวีออนไลน์